ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับแกมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวิดีโอถูกและดี ราคาต่ำกว่า ห้าร้อย บาท คือแกมไม่ได้ทำวิดีโอนี้มาหลายเดือนแล้วอะแล้วของที่แกมนำมาพูดในวิดีโอนี้นะคะ คือของที่คิดแล้วว่าไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน เคลมแรงมาก อย่างแรกเป็นสิ่งที่เราตื่นเต้นมากที่สุด และเขาทำหน้าที่ได้แบบเหมือนกันมากจริงๆค่ะที่เข้ามาดูวิดีโอนี้น่าจะรู้จักแบรนด์ Kylie ใช่ไหมคะ คือเขาได้ออกอายแชโดว์เนื้อครีมมานะคะ ช่วง holiday เนี่ยนะเนื้อครีมของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสีที่แกมเลือกมาเนี่ยคือสี camo นะคะ มาเนี่ยนะคะ สีทองเขียวๆค่อนข้างที่จะติดทนนานทีเดียวนะคะ Kylie ราคาตกอยู่ประมาณ หกร้อย มั้ง ขาย ยี่สิบ กว่าเหรียญ อันนี้ยังไม่รวมภาษี แล้วก็ยังไม่รวมค่าชิปปิ้ง ตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันนะคะ Maybelline Color Tattoo นะคะ Eye Chrome ประจวบเหมาะมากตรงที่ว่าเลือกสีมาคล้ายกันมากอะขายอยู่ที่อเมริกาเนี่ยประมาณ สองร้อยแปดสิบ สามร้อย อันเนี้ยค่ะ คือถูกกว่าครึ่งหนึ่งของเจ้าตัว Kylie เลยนะคือสีเขาจะไม่เหมือนทีเดียวแต่ว่ามันทำหน้าที่แบบคล้ายๆกันเลย สีมันจะแบบเป็นประมาณนี้เลย ว่ามันจะเป็น base ให้อายแชโดว์เราได้ดีค่ะ ทั้งเจ้าตัว Kylie แล้วก็ Maybelline ตัวนี้ค่ะ มันติดทนนานนะคะ เนื้อบางในอากาศแคลิฟอร์เนียประมาณ ยี่สิบ องศาเนี่ยไม่ไหลมากนะคะ ที่ไทยเนี่ยเอออากาศประมาณ สามสิบ กว่าองศาเนี่ยมันจะรอดไหม แต่แกมแนะนำว่ายังไงก็ให้ใช้ Eye Primer ช่วยนะคะ Primer ที่แกมคิดว่ามันถูกและดีมาก แกมแนะนำให้แม่แกน้องแกมนะคะ ใช้คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Canmake Lasting Multi Eye Base นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เนี่ยน่าจะขายอยู่ราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยยี่สิบ ไม่แน่ใจแต่บอกเลยว่ามันดีมากจริงๆ แกมคิดว่ามันใกล้เคียงกับเจ้า NARS ตัวนี้ค่ะ Smudge Proof Eyeshadow Base นะคะ ในเคาน์เตอร์ NARS ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ บาท ถ้า Eveandboy อาจจะถูกหน่อยนะคะแบบ หกร้อย เจ็ดร้อย นะคะสำหรับไซส์จริงอะแต่ว่าตัวนี้สิมันไม่แพงแล้วก็มันทำให้อายแชโดว์เราติดทนนานมากจริงๆน้องแกมเนี่ยประสบปัญหามากเกี่ยวกับแบบการทาอายแชโดว์แล้วตอนเย็นอยู่ดีแบบอายแชโดว์หายไปไหนไม่รู้ว่าเข้าใจปะนางบอกว่ามันติดทนนานมากและนางก็ชอบตัวนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวฟองน้ำเอาไว้เกลี่ยรองพื้น ที่จริงเกลี่ยได้ทุกอย่างเลย เกลี่ยรองพื้น เกลี่ยแป้งนะคะ คือ Real Technique นะคะ แล้วก็ Eveandboy ตอนนี้ชอบของ Eveandboy มากแบบชอบมากชอบมากกว่า Real Technique เยอะมากอะเพื่อนๆเห็นของงานแบบ Real Technique ปะมันจะเป็นแบบอย่างนี้แล้วอะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ Real Technique อะมันไม่ค่อยแน่นอะเนื้อมันมันดูแบบกลวงมากเลยข้างในอะของ Eveandboy คือแบบแน่นกระชับถนัดมือสามารถเกลี่ยรองพื้นได้ดีแกมชอบของ Eveandboy มากกว่านะคะ ถ้าให้แกมเลือก Eveandboy ชิงชิงคือการใช้ฟองน้ำเวลาเกลี่ยรองพื้นเกลี่ยคอนซีลเลอร์เนี่ยมันจะดูแบบมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วก็ดูซึมเข้าไปในผิวเรามากกว่านะคะ Lip and Cheek Gel Canmake นะคะ คือตัวนี้มันดีมาก เราใช้บ่อยมากเพราะว่ามันเป็นแบบที่ปัดแก้มแบบเนื้อครีมอย่างนี้ใช่ไหมคะพอถูไปเนี่ยมันก็จะกลืนเข้าไปกับผิวเรา แล้วก็เนื้อบางดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยิ่งสีอันนี้เนี่ยคือสี่ศูนย์หนึ่งให้งานแบบเป็นแก้มแบบดูละเลื่อละเลื่อมากเลยอะแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมาก นอกจากที่ปัดแก้มเนื้อครีมแล้วแกมีที่ปัดแก้มเนื้อฝุ่นนะคะ อันนี้จะเป็น Wet n Wild นะคะ Color Icon Ombre Brush อันนี้ไม่แน่ใจมีขายที่ไทยหรือยัง ถ้าเขาเอาเข้าไปขายคงไม่แพง สีที่แกมีคือ สามหนึ่งเจ็ด นะคะ เขาจะให้งานแบบสีชมพูอ่อนๆ มากๆอ่ะ มันทำให้หน้าเราแบบดูเด็กมากๆอะค่ะ เนี่ยเพื่อนๆแทบจะไม่เห็นอะไรเลยอะแต่เวลาปัดจริงๆเนี่ยยิ่งคนผิวขาวเนี่ยยิ่งสวยนะคะ ที่ปัดแก้มอันนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาหน่อยสำหรับคนที่ว่าเออมีผิวเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ข้อดีของที่ปัดแก้มตัวนี้เนี่ยให้ความวาวเล็กๆจริงๆอะคือสามารถใช้เป็นไฮไลท์ได้นะคะ ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์ของ Wet n Wild เหมือนกันค่ะ อันนี้แกมรู้ว่ามันเพิ่งออกใหม่ที่ประเทศไทยนะคะ ขายอยู่ราคาน่าจะประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ Mega Glow นะคะ Contouring Palette นะคะ สี เจ็ดสี่เก้า เอ นะคะนี่วันนี้เนี่ยแกมก็ใช้ตัวนี้อยู่ไฮไลท์เนี่ยเซตรองพื้นทั้งหน้าเลย แล้วก็ใช้อันนี้นะคะกับ contour คนขาวมากๆเนี่ยผ่านตัวนี้ไปได้เลยนะคะ นอกจากว่าใช้แบบเบามือจริงๆนะคะ เลยคือตัวนี้ก็ดีตัว contour ก็ดีแต่แกมชอบแบบแป้งมากกว่า คือทาไปทั่วหน้าแล้วมีความรู้สึกว่าเนื้อมันดีมาก มันลื่นมาก ที่ปัดแก้มของ Elf ซึ่งราคาถูกมาก ราคาอันนี้ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทด้วยซ้ำอันนี้สี Mellow Mauve นะแกมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปนะคะ ในวิดีโอแต่งหน้าสุภาพนะคะ เดี๋ยวแกมลิงก์ไว้ให้นะคะ ธรรมชาติมาก มองไม่ค่อยจะเห็น ทาแล้วแบบมันดูเป็นธรรมชาติจริงๆอะ่ะ มันดูแบบสามารถทาได้ทุกวัน แล้วมันเป็นที่ปัดแก้มที่ราคาแบบ เก้าสิบ บาท แล้วเนื้อโอเคแกมเคยพูดไปแล้วในวิดีโอ favorite ของแกมนะคะ แกมได้ไปเจอตัวนี้ของ Cosluxe มาค่ะ Pencil Eyeliner นะคะ Trust Me Wink รุ่นนี้ต้องระวังนะ ต้องเป็น packaging อย่างนี้นะ เพราะว่าเขาจะมีรุ่นที่แบบเป็น glitter แล้วก็ไม่ได้เป็น glitter รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มี glitter นะคะ ตอนแรกเนี่ยแกมกลัวมากเลยนะเนี่ย มันจะเป็นงานอย่างเงี้ย แกมกลัวมากเลยว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นเกล็ดๆหรือเปล่าวะเวลาทาบนตาเราอะแต่พอมาใช้บนตาเราจริงๆแล้วอะค่ะ มันจะทำให้ตาเราแบบดูโตมาก วันนี้แกมไม่ได้ทาตัวนี้อยู่ แต่คือเวลาทาหัวตาค่ะ มันจะทำให้ตาเราดูสว่าง ดูเปิด แบบเขาจะเห็นแบบหัวตาเป็นงานวิ้งวิ้งอะไรพวกเนี้ยค่ะ อันนี้เนี่ยช่วยตอบโจทย์ได้ดีมาก มาสคาร่านะคะ เป็นมาสคาร่าของ Maybelline ค่ะ อันนี้คือ Mega Plush Volume Express นะคะ สูตร Waterproof แกมต้องบอกก่อนว่าแกมใช้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ไหลว่ามันแล้วแต่ตาคนด้วยละกันเนาะก็ข้อดีของตัวนี้มากๆเลยคือมันทำให้ตาแกมเปิดคือแกมเป็นคนขนตาตกใช่ปะเวลาแกมทาเนี่ยค่ะมันจะทำให้ขนตาแกมแบบฟึบขึ้นได้ดีมันสามารถล็อกขนตาแกมให้อยู่แบบตั้งอยู่อย่างนั้นได้นะคะแล้วก็เบาไม่หนักคือทาซ้ำแล้วไม่มีความรู้สึกว่าขนตาตกนะคะไม่แน่ใจว่ามีขายที่ไทยหรือยังถ้ามีขายที่ไทยอยากให้ลองอันนี้คือ Colourpop นะคะ Super Shock Shadow สี Amaze นะคะ ร้าน Pre-order ในไทยเนี่ยขาย Colourpop อยู่ราคาประมาณสองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบบ้างสามร้อยยี่สิบบ้างนะคะแล้วแต่มันเป็นอายแชโดว์ที่เนื้อนิ่มมากถ้าสมมติว่าตัวนี้เนี่ยใช้ที่ไทยเนี่ยจะต้องใช้ primer ช่วย คือแกมชอบตัวนี้มากเพื่อนๆแบบเพื่อนๆต้องเห็นตัวจริงของอันเนี้ยต้องเห็นตัวจริงๆอ่ะ อันนี้แหละ คืออายแชโดว์ที่แกมทาอยู่ มันเป็นงานที่ถูกและดีคุณภาพดีจริงๆที่มาพูดเนี่ยอยากจะให้ลองอายแชโดว์ของ Colourpop สักครั้งหนึ่งนะ ถ้าใครอยากดูแบบการแต่งหน้าลุคนี้ของแกมบอกแกมได้เดี๋ยวแกมทำวิดีโอให้ที่จริงถ่ายไปแล้วแหละแต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูจริงๆเดี๋ยวแกมจะเอาขึ้นให้นะคือวันนี้เนี่ยแกมทำรีวิวของพวกนี้ค่ะคือก็เป็นของที่แกมใช้นะคะของใหม่ของ L'Oreal ที่ออกมาที่อเมริกานะคะวันนี้หมดไปแล้วกับถูกและดีราคาต่ำกว่าห้าร้อยบาทเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างอยากลองตัวไหนกันบ้างนะคะถ้ามาเจอ channel แกมใหม่เพิ่งมารู้จักแกมนะคะสามารถกดติดตามช่องแกมได้นะคะส่วนวันนี้แกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงแกมจะทำวิดีโออื่นๆมาให้เพื่อนๆดูกันอีกเนาะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย